เอาพ่อหยาบๆพ่อกับพี่น้องนี่ คิดว่าหยาบส่ำนี้นะสิโอเคนะ นี่พี่น้อง เฮาปั่นสดเลยขี้คร้านเฮ็ดโอ้ย สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนมาพบกับสองพาแซ่บชวนชิมอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้สิพามาเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นแบบสูตรเร่งด่วนเมื่อกี้อัดคลิปเจ้าของไปแล้วแต่ว่าเผลอลบทิ้มพี่น้องเป็นสูตรเร่งด่วนแบบหิวแห้งเพิ่งมาจากข้างนอกพี่น้องจ้าเฮาก็เลยสิมา เตรียมการเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นกินอยากกินกันพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีทำกันเลยผู้ใดพักคลิปฝากกดไลค์กดแชร์แค่กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูนำเนาะมื้อนี้มาในรูปแบบผมยาวเบิ่ง <laughs> ได้ผมมาต่อจะต่อผม อืม ไปเฮ้าลุยเลยค่ะนี่จ้าพี่น้องคั่วก็ตามสภาพเนาะเฮาสิใส่เครื่องปั่นอันนี้ก็มีหอมกระเทียมแล้วก็พริกแล้วก็สิงไส้กับพี่น้อง ป่นปลาทูของเฮา ได้ยินเสียงเดือดขนมเส้นบ่ลวกขนมเส้นทาเลยเพราะว่าสูตรเร่งด่วนได้กินแท้พี่น้องกำลังไปแต่ข้างนอกมา เฮาสิใส่พริกพริกแกงเผ็ดนาน เพื่อสีสันนะคะทุกคนเฮาสิใส่พริกแกงเผ็ดเพื่อสีสัน จักหน่อยนึง น้อยอะไรนี่นี่ เพื่อสีสันสีแดงสวยงามค่ะทุกคน เฮาก็สิทำการปั่นเดี๋ยวเฮาไปปั่นกันเลยค่ะทุกคนจ๋าเดี๋ยวเฮาทำการปั่นเลยค่ะ เอาแบบปั่นแบบละเอียดหยาบๆค่ะทุกคน สันๆจังหน่อย ให้แบบเครื่องมันอันนี้ มันทั่วถึง อืม เพื่อเป็นการไม่รบกวนเพื่อนบ้าน เอาพ่อหยาบๆพ่อกับพี่น้องนี่ คิดว่าหยาบส่ำนี้นะสิโอเคนะ นี่พี่น้อง เฮาปั่นสดเลยขี้คร้านเฮ็ดโอ้ย ตั้งหม้อค่ะ นี่เฮาก็ตั้งหม้อไปเลย เดี๋ยวตั้งหม้อให้มันเดือดก่อนค่ะพี่น้องลวกเส้นขนมเส้นค่ะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิก่อนสิปั่นมาเบิ่ง เส้นขนมเส้นเฮาก่อน นี่โอ้โหเส้นแบบพะโล้พะลังเลยพี่น้องจ้ะอืม เบิ่งไก่สุกแล้ว ระหว่างรอหม้อเดือดค่ะทุกคนเฮามาจับเส้นขนมเส้นเอาไว้เลยโอ้ย เป็นตาย่างฉันว่าเสือค่ะข้าพเจ้า อืม เส้นเหนียวนุ่มค่ะ จับบ่เป็นค่ะเขาให้แต่จับเป็นม้วนๆก็เอาเลยพี่น้อง มันไม่มีสูตรไหนตายตัวพี่น้อง เส้นยาวๆไปเลย บีบน้ำออกหน่อยนึง เอาไปพาดไว้สิ ให้แต่มันออกจากหม้อพี่น้องอย่าเอาแช่น้ำไว้ก็พอ อะไรมากมาย อืม อืม เส้นสีใหญ่หน่อยนึงอันนี้ วึบ อยู่นี่เนาะ อยากเฮ็ดอันใดก็ส่งยากกว่าสิได้กินเป็นชั่วโมงพี่น้องเอ้ย อืมเรียบร้อยเทถิ่มล้างหม้อจบ หม้อเฮาก็ใกล้เดือดแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่เกลือลงไปค่ะพี่น้องเค็มไม่เค็มไม่รู้แต่ใส่เกลือลงไปก่อน มันเป็นสูตรพี่น้อง ใส่เกลือลงไป ก่อน มันเดือดแล้ว แล้วก็เอาเครื่องเขาลงไปน้อยได้จะได้ค่อยเติมน้ำพี่น้องเครื่องกับสิปั้นหยาบๆแค่นี้แหละ นี่ อืมสิคือสิได้เติมน้ำเครื่องมันหลายโพดหม้อก็น้อยโพด ล้างหม้อใส่พี่น้องจ้า ว่าจะทำเป็นกะทิหรือปลาก็ไม่รู้นะพี่น้อง โอ้ ประมาณน้ำมาถือน้อยโพด สูตรหนูใส่ผงนัวถาไปเลย อืม พริกยังเป็นตอนอยู่ สีสันแดงๆนี่ก็มาจากพริกแกงจ้ะพี่น้องจ้ะสีสันแดงๆ อืม ต้มจังหน่อยใส่กะทิแซ่บเลยพี่น้อง นัว อืม อืม เริ่มมีความแซ่บมาแล้ว แล้วพี่น้องเดี๋ยวรอให้มันเดือดเดี๋ยวสิมาทายเบิ่งอีกเทื่อนึงเริ่มเดือดแล้วพี่น้องน้ำกะทิโลด นี่ กะทิลงไป ใส่หมดเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าหยังคือใส่หมดเลยเอาไว้กับบุ้งเสียดหยังต่อเนี่ยมันสิเสียทิ้ง เอาแบบเข้มข้นเลยอืม กินได้สองสามเทื่อพุ่นจ้ะพี่น้องจ้ะเฮ็ดเทื่อนี่ เอาไว้ให้มันเดือดทุกคน โอ้ฮ้อน กะทิอยู่นี่ก็เป็นตอนๆมึงกะทิหนาว อืม เอาแล้ว เออเร่ออีกแล้วเสร็จถือกับว่าได้ รอให้มันเดือดจ้ะทุกคนจ้า อืม โอ้บึบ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  เดี๋ยวมารอตอนนัวอยู่พี่น้องแซ่บแล้วแต่ว่าสิใส่ปลาแดกเพื่อเพิ่มความนัวสูตรนี้จะใส่ปลาแดกด้วยคืออยากกินกับปลาแดกมื้อนี้ปกติมักต้มน้ำยาขนมเส้นใส่เกลือ แต่มื้อนี้คืออยากกินกับปลาแดกพี่น้อง กะทิหลายโอ้ย นั่น มันล้นหม้อหม้อใหญ่ๆก็บ่มาต้มใส่ตีนไก่นำ อืม อือหือแซ่บแล้วพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ นั่นแหละเฮ็ดแบบสูตรเร่งด่วนพี่น้องจ้า แบบบ่ต้องหยังมากมายมาปั่นๆเอาไปต้มให้มันสุก ต้มอีกสักพักค่ะพี่น้องต้มอีกประมาณสิบนาที ต้มจนกว่ามันสิเข้มข้นแล้วพี่น้องเขาน้ำเขาเนื้อเฮาก็ปรุง เดี๋ยวรอเดี๋ยวมาเบิ่งตอนใส่หอมผักชีเลยจ้ะ เอาพี่น้องสำหรับหนูก็ว่ามันนัวแล้วเนาะ เฮาก็สิใส่ต้นหอมผักชี ลงไป <coughs> เป็นอันเสร็จสรรพ ได้กินจ้อยบ่พออันครึ่งชั่วโมงพี่น้องจ้าได้กินจ้อยนี่ สูตรของเฮาแซ่บจ้ะพี่น้องสีอาจจะบ่ได้ว่าพริกแกงอยู่นี่แบบ เผ็ดแต่ว่าพริกแกงอยู่นี่ มันบ่ค่อยสีแห้งคือบ้านเฮานะพี่น้อง ปกติอะเฮ็ดน่ะสิใส่ขมิ้นนำแต่หาขมิ้นบ่พอ ก็เลยบ่ได้ใส่ ก็เป็นสีประมาณนี้พี่น้องกะทิมันหลาย แซ่บจ้ะพี่น้อง กินแบบด่วนๆกินแบบคนขี้คร้าน เอาจ้ะพี่น้องนั่นก็คือวิธีทำแบบขนมน้ำยาขนมเส้นแบบสูตรเร่งด่วนของหนูนะจ๊ะก็ เฮ็ดแบบคนขี้คร้านพี่น้องแล้วแต่ว่ามันหิวหลายเนาะพี่น้องบางมื้อนี้แบบมันหิวแห้งหิวแห้งอีกแล้ววันเสาร์อาทิตย์นี่สิหิวแห้งตลอดเพราะว่ามันต้องออกไปข้างนอก <coughs> มันก็สิมีน้ำยาขนมจีนสูตรเร่งด่วนของเฮานี่แหละที่มาซอยเฮาได้จังใดก็ลองเฮ็ด ไปลองเฮ็ดกันเบิ่งค่ะพี่น้องคันแบบบ่ได้ขี้คร้านมื้อนี้ก็ขอบคุณกับการติดตามรับชมค่ะพี่น้องมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ